สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง I Dear Channel วันนี้เราจะมาทำต้มเล้งรสแซ่บกันค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีตะไคร้ใบมะกรูด ข่า น้ำปลา พริกขี้หนู พริกแห้ง ผักชีใบเลื่อย แล้วก็มะนาวค่ะ เอาพริกแห้งมาโขลกหยาบๆค่ะ โขลกพริกขี้หนูให้หยาบนิดหน่อยพอค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตักออกมาใส่ถ้วยเล็กไว้ก่อนนะคะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่กระดูกหมูค่ะ ก่อนจะเอากระดูกหมูมาต้ม เราต้องเอาไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วก็ต้มทิ้งไว้ค่ะ พอต้มไปได้สักพักนะคะ ก็ตักเอาฟองออกค่ะ ตักเอาฟองออกให้เยอะมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นสิ่งสกปรกที่ติดมากับกระดูกหมูของเราค่ะ เราจะต้มทิ้งไว้แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าหมูจะสุกแล้วก็เปื่อยได้ที่ค่ะ ระหว่างนี้ถ้ามันยังมีฟองอยู่เราก็จะตักออกไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปค่ะ โคเลโคเลให้สามเกลอของเรากระจายทั่วทั่วนะคะ แล้วก็ปิดฝาหม้อต้มต่อไปเลยค่ะ พอต้มไปได้สักพักหนึ่งเราก็จะใส่หอมแดงลงไปค่ะ ต้มทิ้งไว้แบบนี้ประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะทุกคน หมูจะเปื่อยได้ที่เลยค่ะ แต่ถ้าใครชอบแบบเปื่อยๆนะคะ ก็สามารถต้มต่อได้อีกค่ะ เอาที่เท่าที่เราชอบเลยค่ะ ในคลิปจะมีเห็ดนางฟ้าด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ค่ะ ถ้าหมูเปื่อยได้ที่แล้ว เราก็จะใส่พริกแห้งโขลกลงไปค่ะ แล้วก็โคเลโคเลให้เข้ากันค่ะ ใส่พริกขี้หนูโขลกลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา แล้วก็บีบมะนาวใส่ลงไปเลยค่ะ พากมาถึงตอนนี้คือยังนึกถึงกลิ่นตอนที่ทำเลยค่ะทุกคน กลิ่นคือดี คือหอมมากเลยค่ะ เสร็จแล้วก็โคเลโคเลให้ทุกอย่างเข้ากันเลยค่ะ การทำต้มเล้งมันไม่ยากเลยค่ะทุกคน เมื่อก่อนแอดก็ทำกับข้าวไม่เป็นนะคะ ก็เพิ่งจะมาหัดทำนี่แหละค่ะ เพราะว่าเวลาซื้อกินแล้วมันไม่ถูกปากค่ะ ก็เลยต้องหัดทำเองค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ดูจากสีสันแล้วน่าจะแซ่บจิ๊ดจ๊าดมากเลยค่ะ เรามาลองชิมกันดีกว่าค่ะ ว่ารสชาติจะโอเคไหม รสชาติแซ่บจิ๊ดจ๊าดดีจังเลยค่ะ แซ่บมากค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะโรยหน้าด้วยผักชีใบเลื่อยนะคะ แล้วก็โคเลโคเลให้เข้ากันค่ะ น่ากินมากเลยค่ะทุกคน กลิ่นนี้หอมสุดๆค่ะ เรามาตักใส่ชามกันเลยดีกว่าค่ะ แอดหิวแล้วค่ะ เราจะใช้วิธีคีบหมูออกนะคะทุกคน เพราะว่าหมูมันเยอะจัดค่ะ มันตักออกไม่ได้ค่ะ พอคีบหมูออกเสร็จเราถึงจะตักน้ำใส่ลงไปนะคะ ไม่แน่ใจว่าหม้อมันเล็กหรือว่าหมูมันเยอะไปนะคะทุกคน เพราะว่าตอนที่แอดซื้อเลือกซื้อหม้ออ่ะ แอดก็ว่าเลือกใบใหญ่แล้วนะคะ แต่พอเวลามาทำกับข้าวแล้วอ่ะ มันดูเหมือนหม้อใบเล็กลงไปทันตาเลยค่ะ เราจะโทษหมูหรือโทษหม้อดีคะเนี่ย ได้แล้วค่ะ หน้าตาเป็นยังไงบ้างคะ น่ากินไหมคะ ไปค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปกินต้มเล้งรสแซ่บกันดีกว่าค่ะ ว้าว น่ากินมากเลยค่ะทุกคน ขอเริ่มจากซดน้ำร้อนๆก่อนนะคะ รสชาติจี๊ดจ๊าดแซ่บถึงใจมากค่ะ ทั้งเปรี้ยว เผ็ด เค็มนิดๆ และที่สำคัญนะคะ หมูเปื่อยมาก แทบจะไม่ต้องใช้แรงกดเลยค่ะ อร่อยอะทุกคน ว่างๆลองไปทำกันดูนะคะ มันแซ่บจริงๆค่ะ กินแบบนี้บ่อยๆ รับรองว่าแอดอ้วนแน่ๆเลยค่ะทุกคน กดติดตามไว้นะคะทุกคน เดี๋ยวรอบหน้าแอดจะทำคลิปอะไรจะได้หากันเจอค่ะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ